พรีวิวก่อนได้อ่านมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า ถึงเวลาที่จักรพรรดิลูฟี่หมวกฟางนั้นต้องโชว์พลังที่แท้จริงของลูฟี่ร่างเทพนิกาเกียร์ห้า พลังที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นต่างหวาดกลัวสุดๆ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพรีวิวนะครับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า นะครับก่อนที่พวกเรานั้นจะได้อ่านในตอนนั้นนะครับแล้วก็เป็นการพูดถึงนะครับในตอนที่ผ่านมาด้วยในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ว่ามีจุดไหนนะครับที่น่าจะไปเชื่อมโยงนะครับกับตอนหน้านะครับซึ่งแน่นอนในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า ตอนหน้าผมกล้ารับประกันเลยแหละครับว่าน่าจะเป็นหนึ่งตอนที่เดือดนะครับเผลอๆอาจจะเดือดนะครับกว่าตอนที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับกับเรื่องราวที่กำลังเข้าสู่จุดเข้มข้นสุดๆแล้วนะครับในศึกเอ็กเฮดครั้งนี้คือเนื้อเรื่องในตอนนี้บอกเลยแหละครับว่าดุเดือดนะครับแทบทุกตอนเลยและยิ่งทวีคูณความเดือดขึ้นไปอีกซึ่งในตอนที่ผ่านมานะครับบอกเลยว่ามีหลายสิ่งที่น่าคุยนะครับและน่าจะเป็นจุดสำคัญที่เชื่อมโยงนะครับในตอนหน้าด้วยเช่นกันแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง OverReview ของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่สามารถกดติดตามได้เลยก็ก่อนอื่นเลยนะครับแน่นอนนะครับสำหรับตอนหน้าในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า นั้นนะครับถ้าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ตัดนะครับไปแบบว่าเรื่องราวของคนอื่นนะครับเหมือนที่เคยตัดไปเรื่องราวของกงของกราฟอะไรพวกนี้ถ้าเนื้อเรื่องนั้นยังอยู่ในศึกการต่อสู้ที่ เอ็กเฮด อยู่แน่นอนแหละครับว่าเรานั้นนะครับคงจะได้เห็นความเทพเวอร์วังอลังการนะครับของห้าผู้เฒ่าแซเทิร์นแน่นอนเพราะว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ปูมานะครับโอ้โหแบบว่าโหดเลยนะสำหรับผู้เฒ่าแซเทิร์นยิ่งไปเห็นนะครับไอ้วงเวทนะครับไอ้ที่ดาวห้าแฉกของเฮียแกคือขาดเพียงแค่ลิซ่าแล้วก็ฟิลิปเท่านั้นนะครับเหมือนกับแสดงมายากลเลยนะก็คือเฮียแกนั้นก็ผุดออกมานะครับบนเกาะซึ่งอันนี้ผมว่านะครับน่าจะเป็นการการันตีได้ประมาณนึงเลยแหละครับว่าผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นก็ไม่ได้มีดีแค่การสั่งการเท่านั้นก็คงจะมีฝีมือความสามารถระดับเทพแน่นอนอีกทั้งนะครับความสามารถที่น่าจะเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับที่ไม่ธรรมดาเพราะดูเหมือนว่าพลังผลปีศาจตื่นแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ยังไงก็แล้วแต่ผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นนะครับเราคงได้เห็นในตอนหน้าแน่ๆกับฝีมือของเฮียแกนะครับแบบจัดเต็มนั้นจะอยู่ในระดับไหนกันแน่และสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยนะแล้วก็เป็นการตัดไปช่วงท้ายๆนะครับของมังงะวันพีชในตอนนี้อ่ะผมขอตัดไปช่วงท้ายก่อนละกันคือตอนที่จิวเวลรี่บอนนี่เห็นผู้เฒ่าแซเทิร์นใช่ไหมแล้วก็จิวเวลรี่บอนนี่นั้นเนี่ยนึกถึงคำพูดของใครบางคนที่เธอได้ยินนะครับซึ่งให้ผมเดานะน่าจะเป็นเหตุการณ์ตอนที่จิวเวลรี่บอนนี่นั้นเข้าไปในห้องนะครับแล้วก็มีความทรงจำของคูมะอยู่นั่นแหละซึ่งจิวเวลรี่บอนนี่นั้นน่าจะได้ยินบางสิ่งบางอย่างในนั้นนะครับจากเนื้อความละกันนะครับก็คือที่จิวเวลรี่บอนนี่ได้ยินเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่านี่เป็นคำสั่งเวก้าพังจะให้เขาเหลือความคิดจิตใจไม่ได้เป็นอันขาดแต่ถ้าอย่างนั้นคูมะก็จะอ่ะซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าถ้าเดาไม่ผิดในการที่จิวเวลรี่บอนนี่นั้นร้องไห้ไปด้วยแล้วก็โกรธสุดๆแล้วก็แทงเข้าไปนะครับที่บริเวณอ่ะตรงเคราและกันน่าจะเหนืออกนิดนึงของผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นน่ะน่าจะเป็นเพราะด้วยเหตุผลนี้นี่แหละครับมันอาจจะเป็นการเฉลยไปไกลๆนะครับและตอนหน้าอาจจะเฉลยด้วยซ้ำนะว่าคนนะครับที่สั่งและการแบบตัวจริงและการที่สั่งให้นะครับทางด้านของคูมานั้นถูกดัดแปลงนะครับจนไม่เหลือความคิดจิตใจจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเหล่าผู้เฒ่าห้าดารานี่แหละที่เป็นคนสั่งการนะครับซึ่งก็เลยทำให้นะครับบอนนี่ก็โกรธจัดๆเลยนะครับแล้วก็พุ่งไปแล้วก็แทงเข้าใส่นะครับในตัวของผู้เฒ่าแซเทิร์นซึ่งในเรื่องตรงนี้เนี่ยในตอนหน้ามีเฉลยแน่นอนซึ่งในตอนหน้านะครับในตอนที่ หนึ่งพั พันเก้าสิบห้า เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะได้เห็นนะครับถ้าเรียกว่านิสัยเนี่ยอาจจะเป็นการดูให้เกียรตินะครับผู้เฒ่าแซเทิร์นมากเกินไปนะครับเอาเป็นว่าสันดานละกันนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าสันดานของผู้เฒ่าแซเทิร์นนะเนี่ยหลักๆเลยนะครับก็เหมือนพวกเผ่ามังกรฟ้าทั่วไปที่นะครับเจ้ายศเจ้าอย่างนะครับเหมือนตอนที่มาลงมาต่อสู้ใช่ไหมก็บอกแล้วว่าไม่ได้เหยียบพื้นโลกเนี่ยมาซะนานเลยนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่บ่งบอกได้เลยแหละครับว่ามีการแบ่งแยกนะครับระหว่างมนุษย์ปกติแล้วก็เผ่ามังกรฟ้าอย่างชัดเจนมันทำให้นะครับเราได้รู้เลยแหละครับว่าในการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับทางด้านผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นก็จะไม่ปราณีต่อใครแน่นอนนะครับเป็นเพราะว่าอะไรก็ไม่ได้สนใจมนุษย์คนอื่นอยู่แล้วนี่คิดว่าตนเองนั้นเหนือกว่าสูงสักกว่าคนอื่นเขานะครับซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดที่แย่มากๆและในตอนหน้า หนึ่งพันเก้าสิบห้า เชื่อได้เลยแหละครับว่ามันก็จะมีแนวคิดพวกนี้ตอกย้ำเข้าไปอีกนะครับให้เราได้รู้แหละครับว่าพวกผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นนะครับผู้เฒ่าคนอื่นด้วยละกันเนาะหรือว่าแม้กระทั่งท่านอิมนั้นจะมีแนวคิดนะครับที่ต้มยำตำบอนแบบนี้นี่แหละครับมันก็เลยก่อกำเนิดนะครับจะเป็นสงครามต่อในอนาคตและสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในตอนหน้านะครับว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นจะสู้ยังไงกับผู้เฒ่าแซเทิร์นนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าแค่ลูฟี่นะหมายถึงลูกเรือกลุ่มหมวกฟางด้วยนะครับแล้วก็มีอีเซกเล็กๆนิดนึงละกันเนาะคือหากใครจำกันได้นะครับว่าทางด้านของซันจิเนี่ยเป็นคนที่กลัวแมลงมุมมากๆเลยนะครับและผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นมันก็ดันนะครับกลายเป็นแมลงมุมด้วยนะครับและอยู่เบื้องหน้าของซันจิอันนี้แหละผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับว่าจารย์โอดานั้นจะเล่นบทบาทของซันจิยังไงนะครับในตอนนี้เพราะอย่าลืมว่าไอคนที่อันตรายที่สุดในตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับจิวเวลรี่บอนนี่นะครับที่เพิ่งไปห้าวส้นทีนนะครับใส่ผู้เฒ่าแซเทิร์นจึงทำให้จิวเวลรี่บอนนี่เนี่ยอันตรายที่ถูกผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นจัดการนะครับจึงทำให้จุดที่น่าสนใจก็อย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่าซันจินั้นจะเอายังไงเขานั้นจะยังคงกลัวต่อไปหรือไม่นะครับโอเคตอนแรกเราเห็นมันก็คงจะกลัวนั่นแหละแต่ถ้าหากจิวเวลรี่บอนนี่นั้นเป็นอะไรไปนะครับมันก็ผิดคอนเซปต์ซันจินะที่เขานั้นนะครับจะไม่ปกป้องหญิงสาวนะครับผมว่าเผลอๆในตอนนี้เราอาจจะได้เห็นนะครับพลังแห่งกีนะครับที่ซันจินั้นเนี่ยก็คือสะสมมาอย่างยาวนานนะครับในความที่เขานั้นเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงบางทีแล้วซันจินั้นอาจจะชนะความกลัวก็ได้นะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้คือเองก็กลัวนั่นแหละสำหรับแมงมุมนะครับอย่างผู้เฒ่าแซเทิร์นแต่ผู้หญิงนั้นก็ต้องช่วยนะครับบอกว่าช็อตนี้เป็นช็อตวัดใจเลยนะครับที่ทุกคนนั้นอาจจับตามองได้เลยในตอนหน้าผมว่าซันจิเนี่ยมีส่วนไม่มากไม่น้อยแน่นอนในการช่วยเหลือจิวเวลรี่บอนนี่เพราะนับได้ว่าซันจินั้นก็อยู่ใกล้จิวเวลรี่บอนนี่ที่สุดแล้วนะครับถ้าเขานั้นตั้งใจจะไปช่วยเหลือในตัวของจิวเวลรี่บอนนี่ส่วนคนอื่นนะครับที่น่าสนใจของกลุ่มหมวกฟางนะครับอ่ะอย่างจินเบย์เนี่ยก็น่าสนใจนะเป็นเพราะว่าจินเบย์เนี่ยก็แยกตัวออกไปในตอนนี้เพื่อจะไปรอใช่ไหมก็คือจะรอรวบรวมกันตรงนั้นไอ้นี่ก็จุดน่าสนใจว่าจินเบย์นั้นจะมาช่วยเหลือได้หรือเปล่านะครับเพราะจริงนะผมก็แอบพูดไปหลายคลิปแล้วครับว่าจินเบย์เนี่ยก่อนเข้ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยโอ้โหเฮียแกเนี่ยบทบาทเยอะมากๆไฮมากๆเลยฝีมือความสามารถแต่พอมาเข้ากลุ่มหมวกฟางแบบเต็มตัวแล้วนะครับเหมือนอาจารย์แกลืมจินเบย์หรือเปล่าถูกตัดบทบ่อยมากๆเลยนะครับไม่ค่อยมีส่วนกับการต่อสู้สักเท่าไหร่นะครับและตอนนี้เนี่ยไอคนที่ควรนะครับจะมีส่วนในการต่อสู้ก็เป็นจินเบนะครับแต่ไม่มีนะครับทำหน้าที่นะครับเป็น bellboy เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นคนเนี่ยคอยขนสัมภาระให้กับกลุ่มหมวกฟางและพวกเวก้าพังคือผมเนี่ยปวดหัวเลยนะครับแหม่จินเบเรานะซึ่งในตอนหน้าก็แอบคาดหวังนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเออมันน่าจะมีบทบาทของจินเบมาบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งโซโลนะครับในตอนเนี้ยโซโลนะครับก็ติดอยู่กับการต่อสู้กับล็อบลูจิอยู่เนาะเอาจริงๆนะอาจจะพูดตรงๆเลยนะผมว่า โซโลกับลารุจิเนี่ยมันเป็นคู่ต่อสู้นะครับที่ตอนนี้มันแทบไม่ได้สมน้ำสมเนื้อแล้วด้วยซ้ำนะครับคือโซโลนั้นควรจะจัดการนะครับลารุจิลงไปได้นะครับเร็วกว่านี้นะอันนี้คือช้ามากๆเลยจึงทำให้บทของโซโลเนี่ยมันก็เลยดูจืดลงไปเลยนะครับทั้งที่จริงแล้วควรจะมีบทนะครับที่ได้เผชิญหน้ากับผู้เฒ่าแซทเทิลในตอนนี้คือร่วมกับซันจิไปด้วยนะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับมันคงเป็นอะไรที่พีคแล้วก็น่าติดตามนะครับว่าโซโลนั้นถ้าแบบว่าร่วมมือกับซันจิในการต่อสู้กับผู้เฒ่าแซทเทิลนั้นจะเป็นยังไงส่วนคนสุดท้ายอย่างลูฟี่นั้นนะครับโดยส่วนตัวเชื่อว่าในตอนหน้าลูฟี่นั้นก็ต้องมีบทบาทแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆอาจจะได้โชว์ร่างนิกะของตนเองนะครับต่อหน้าผู้เฒ่าแซทเทิลถึงแม้ว่าลูฟี่ของเรานั้นจะหมดพลังในการต่อสู้ไปในตอนนี้แต่นะครับลูฟี่มันก็ยังมีเสียงกลองในหัวใจของตัวเองอยู่ใช่ไหมซึ่งมันก็สามารถปลุกขึ้นมาหรือลุกขึ้นมาในการต่อสู้ได้ทุกเมื่อเลยนะครับเลยทำให้ผมนั้นก็ไม่ค่อยรู้สึกแหละครับว่าเอ้ยเดี๋ยวลูฟี่ของเรานั้นจะถึงแบบโอ้ยเสมอนะครับหรือว่าหมดแรงการต่อสู้นะครับกับคิซารุและไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้อีกนะครับด้วยสถานการณ์ที่มันบีบบังคับในตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับตัวท็อปของกลุ่มหมวกฟางมันก็คือลูฟี่อยู่ดีนั่นแหละลูฟี่นั้นก็ต้องมาช่วยเหลือนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องมายับยั้งนะครับให้ผู้เฒ่าแซทเทิลนั้นจัดการพวกของเวก้าพังหรือลูกเรือของตนเองเลยทำให้ในตอนหน้านะครับผมบอกก่อนว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นลูฟี่แบบเต็มๆหมายถึงว่าไม่ได้เห็นเต็มทั้งตอนเลยอาจจะมาในช่วงท้ายๆนะครับเช่นพลังของตัวเองนั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ในฐานะร่างเทพนิกาของลูฟี่นะครับเพราะผมว่ามันเหมือนเป็นการโชว์และการของอาจารย์โอดาให้ทุกคนได้เห็นแหละครับว่าร่างเทพนิกาของลูฟี่นั้นเนี่ยเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้เฒ่าแซทเทิลห้าผู้เฒ่าดารานะครับที่หวั่นเกรงเหลือเกินในพลังนี้เนี่ยเมื่อมาอยู่ต่อหน้าผู้เฒ่านั้นอะไรกันคือความหวั่นเกรงนะครับของพลังนี้แล้วก็เราก็อย่าลืมแหละว่ามันยังมีหุ่นยนต์อีกนะไอหุ่นยนต์ที่ถูกปลุกขึ้นมาก่อนหน้านี้อันนี้ก็น่าสนใจว่าหุ่นยนต์นี้อาจจะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางด้วยและถ้าผู้เฒ่าเห็นว่าหุ่นยนต์นี้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาก็เชื่อว่าผู้เฒ่านั้นนะครับก็คงจะรู้สึกแบบเฮ้ยน่ากลัวนะครับไม่ได้แบบว่ากลัวขนาดหรอกคือรู้สึกหวั่นเกรงนะครับว่าเฮ้ยไอหุ่นยนต์นี้ที่หลับไหลไปนานมันสามารถตื่นขึ้นมาได้หลังจากการมาของลูฟี่นะครับซึ่งมันก็ไปเชื่อมโยงกับอาณาจักรโบราณด้วยอาจุดนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ขอตะเอาไว้นะครับว่าเออมีสิทธิ์ได้เห็นนะในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า และจริงๆแล้วในตอนที่ผ่านมานะครับมันก็ยังมีจุดน่าสนใจอีกนะเกี่ยวกับเรื่องนะครับความสามารถของผู้เฒ่าแซทเทิลนะครับที่มันไปเชื่อมโยงกับตำนานปีศาจนะครับของญี่ปุ่นด้วยและผมนั้นก็ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วอันนั้นย้อนกลับไปรับชมได้เลยอันนั้นจะละเอียดมากกว่านะครับแต่เป็นว่าถือว่าในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ที่ผ่านมาเป็นตอนที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะในเรื่องนะครับการปูเนื้อเรื่องการต่อสู้ความมันอะไรต่างๆและยิ่งแน่นอนนะครับในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาและความพีคนั้นน่าจะไต่ระดับขึ้นไปอีกจึงเป็นหนึ่งตอนนะครับที่ควรรับชมนะครับคือห้ามพลาดเลยล่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับวันพีซก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการพรีวิวมังงะวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า ก่อนที่ทุกคนนั้นจะได้รับชมและทุกคนคิดว่าในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า จะมีเหตุการณ์ไหนนะครับที่น่าจะเกิดขึ้นและน่าสนใจมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากกดไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ